คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสลายเลขที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขดาวพระศุกร์เลขดาวพระศุกร์งวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขดาวพระศุกร์ให้เลข 9 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 90 92 94 96 19 39 89 79 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 50 52 54 56 15 35 85 75 สำหรับผลงานที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ให้ 63 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้ 63 63 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้เลขดาวพระศุกร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับอุดมทรัพย์งวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 อุดมทรัพย์ให้เลข 0 เลข 5 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 04 08 09 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 53 57 ถ้าเลข 2 มาจะมี 26 27 28 สำหรับผลงานที่ผ่านมาอุดมทรัพย์ให้ 63 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้ 63 ออก 63 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้อุดมทรัพย์อยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็สมการเลขเด่นงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สมการเลขเด่นให้เลข 5 เลข 1 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 52 53 54 56 57 ถ้าเลข 1 มันจะมี 10 12 13 16 18 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 92 93 94 96 97 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาสมการเลขเด่นให้ 36 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้ 36 ออก 63 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้สมการเลขเด่นจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับผังเลขเด็ดงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ผังเลขเด็ดให้เลข 8 เลข 2 เลข 9 เลข 5 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาผังเลขเด็ดให้ 36 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้ 36 ออก 63 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้ผังเลขเด็ดอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตคเทพคำนวณเลข VIP งวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เทพคำนวณเลข VIP ให้เลข 6 เลข 4 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 60 62 67 69 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 42 47 49 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 10 12 17 19 ชุด 3 ตัวให้ 856 064 849 314 715 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเทพคำนวณเลข VIP ให้ 90 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้ 90 ออก 09 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เทพคำนวณเลข VIP จึงจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับปราสาทเพชรพันล้านงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ปราสาทเพชรพันล้านให้เลข 4 เลข 0 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 41 42 48 49 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 01 02 08 09 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 31 32 38 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปราสาทเพชรพันล้านให้ 90 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้ 90 ออก 09 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้ปราสาทเพชรพันล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับฟ้าบาดาลทรัพย์งวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ฟ้าบาดาลทรัพย์ให้เลข 5 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 57 15 45 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 89 68 38 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟ้าบาดาลทรัพย์ให้ 30 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้ 30 30 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้ ฟ้าบาดาลทรัพย์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับศิษย์ครูบาบุญชุ่มงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ศิษย์ครูบาบุญชุ่มให้เลข 9 เลข 1 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 90 92 93 96 ถ้าเลข 1 มันจะมี 10 12 13 16 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 82 83 86 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาศิษย์ครูบาบุญชุ่มให้ 06 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้ 06 06 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้ศิษย์ครูบาบุญชุ่มจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตขอยากรวยงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 อยากรวยให้เลข 6 กับเลข 3 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มันจะมี 60 61 64 65 67 68 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 31 34 35 37 38 สำหรับผลงานที่ผ่านมาอยากรวยให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อยากรวยอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็ฟันธงเลขออนไลน์งวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ฟันธงเลขออนไลน์ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 เลข 3 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 42 46 48 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 32 36 38 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 52 50 56 58 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 70 72 76 78 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 9 เลข 4 เลข 1 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 93 95 97 98 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 43 45 47 48 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 13 15 17 18 ถ้าเลข 2 มันจะมี 23 25 27 28 สำหรับผลงานที่ผ่านมาฟันธงเลขออนไลน์ให้เลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้เลข 0 เลข 0 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ฟันธงเลขออนไลน์อยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็สุดติ่งกระดิ่งทองงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สุดติ่งกระดิ่งทองให้เลข 7 เลข 9 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 73 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 90 95 ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 24 สำหรับผลงานที่ผ่านมาสุดติ่งกระดิ่งทองให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้สุดติ่งกระดิ่งทองจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตกันเลขลับกูดแตกงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขลับกูดแตกให้เลข 8 เลข 5 เลข 1 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 83 89 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 54 56 ถ้าเลข 1 มันจะมี 13 17 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 02 09 สำหรับผลงานที่ผ่านมาเลขลับกูดแตกให้เลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 เลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้เลข 0 เลข 0 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 เลข 0 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เลขลับกูดแตกยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับลอตเตอรี่ชี้โชคงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลข 5 เลข 0 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 52 54 57 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 02 04 07 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 31 32 34 37 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา ลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลอตเตอรี่ชี้โชคจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็สยามเลขรวยงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สยามเลขรวยให้เลข 3 ตัวเดียวเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 32 35 37 13 43 83 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันงวดนี้สยามเลขรวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตกันเลขเด็ดจากถ้ำนาคางวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขเด็ดจากถ้ำนาคาให้เลข 5 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 53 54 56 57 58 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 92 94 19 39 69 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาหลุดคำไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เลขเด็ดจากถ้ำนาคาจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับอาจารย์วิหกแจกโชคงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 อาจารย์วิหกแจกโชคให้เลข 7 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 74 78 79 17 37 57 67 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 04 08 09 10 30 50 60 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ อาจารย์วิหกแจกโชคจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับรหัสล็อกเลขลับงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 รหัสล็อกเลขลับให้เลข 4 เลข 9 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 42 43 47 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 92 93 97 ถ้าเลข 1 มาจะมี 10 12 13 17 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ รหัสล็อกเลขลับจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 41 42 47 01 02 07 ชุดทอง 142 742 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ